หากคุณกำลังหาร้านขายเกมคุณภาพที่ซื้อได้ชัวร์ป้าบและมีเกมมากมาย ทั้ง Steam Wallet หรือเติมเกมออนไลน์ ก็สามารถจับจองกันได้ง่ายๆที่ Game Feeling feel ทุกความสุขสนุกทุกการเล่น อย่าลืมหันมาเล่นเกมแท้กันเยอะๆนะฮาว
ลันชิ่ง
แสดงว่าไม่จ่ายใช่ไหมลันชิ่ง
ใช่กระเด็นกระดอนไปเลยทุย
เป็ นอาหาร ลืมเปิดซับป่ะวะเนี่ย
ช่างมันไม่เป็นไรค่อยเปิดในเกม
อ้าว
นี่เรื่องตรงนี้
นี่คืออัลมานะเอ้ยลืมสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับ HEARTROCKER แล้วก็ Xcrosz ในเกม Fear 3 นะครับ
สวัสดีครับ เฟียสามใช่แล้ว
เราจะมา co-op กันนะครับ
เฟียสาม
Fear 3 นี่ ดีกรีความน่ากลัวนี่ต้องยกให้ภาคแรกนะครับ
ใช่ครับสองกับสามนี่ก็ไม่เคยเล่นนะเอ้ยไม่ใช่หนึ่งกับสองไม่เคยเล่นแต่สามเคยเล่นเคยเล่นอยู่นิดนึงแล้วก็ไม่ได้เล่นอีกเลย
1 กับ 2ก็ไม่เคยเล่นไง3ก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันไง
ครับ
แล้วรู้ได้ไงว่าน่ากลัว
เขาพูดต่อกันมา
อ๋อพูดต่อกันมา
เขาพูดต่อกันมาใช่ ซึ่งจัดได้ว่าเป็นเกม Horror FPS เนาะ
เป็นเกมเออเหลอนะครับ FPS
เออเลย
ครับซึ่ง
เล่นแล้ว
เนื้อเรื่อง
เออกันเลยถุยไม่ใช่
อยู่ในตอนที่เรากำลังเล่นสวนสนุกกันอยู่
ใช่ตอนนี้สดเนะใช่เหรอสวนสนุกทำไมมีต้นไม้แบบนี้ไรเด็กนั่นคือใคร
ได้รับขนานนามว่าชื่ออัลมาครับไม่รู้อุ้มเด็กอยู่ด้วย
เอามาแสดงว่าแก่แล้วเนี่ย
แก่แล้วแก่แล้ว เร็วมากนี่อัลมา อย่าหันมานะ
อย่าหันมานะ
กลัว
<laughs> คิดเหมือนผมใช่ไหม
กลัว
คิดเหมือนผมใช่ไหมพี่
อย่า โอ้ยไม่หันเว้ย
ไม่หันเว้ย
Warner Brother เกมป่ะเนี่ย WB เนี่ย
โอ้โห
รู้สึกว่าเสียงจะดังไปนิดหน่อยนะครับ
ใช่เสียงมันดังกว่านะครับ เสียงเกมมันดังกว่าเดี๋ยวเราเข้าไปปรับในเกมกัน
อันนี้น่าจะเป็น ตัวละครตัวหนึ่งในเกมตัวละครหลักของเราหรือเปล่า
ใช่ปิดประตูขังลืมเลยทีเดียว
อ้าวมีเลือดไหล
สงสัย โดนหนักแล้วเนี่ย
ประมาณว่า ความรู้สึกเชื่อมถึงกัน
เออ เพื่อนเจ็บฉันก็เจ็บเหมือนกัน
เลือด
ไหล ไหลเป็นทาง
ยังปากโอ้โห ต่อยไม่ยั้งเลย
ทรมานตายเลยเนี่ยไม่มีใครมาช่วยเลยเหรอแล้วนี่ใครทำไมแบบ
นี่ไง มาแล้วนี่ไง
เป็นควันสีแดงมาเลยเอื้อ
นี่ก็ทำร้ายคนไม่มีทางสู้
ต่อยเอง <laughs> ต่อยเองเจ็บเอง
เฮ้ยยังไงมาแล้ว
โอ้โห อันนี้อะไรเข้าช้าง
เมื่อกี้คือการเสือ ไม่ใช่สิง
อ๋อไม่ใช่การช้างเหรอสิงใช่ไหม
สิง เล่นมุกซ้ำกันด้วย
โอเคโอเค ถ้าปลดเองได้ตั้งแต่แรกทำไมไม่ปลดไปสู้มันวะ
นั่นดิ โอ้โหเลือดนี่
แต่ตอนนี้เสียงเกมดังมากเลยครับ
เสียงเกมแม่งยังดัง
โอ้ปรับลงแล้วนะ
ปรับตั้งเกือบ
โอเค
60-70% นะเนี่ย
แสดงว่าเราต้องปรับลงอีกนะครับผม
ใช่ ปรับ
เดี๋ยวค่อยปรับในเกมแล้วกัน
หรือไม่ก็ทั้งจำทั้งปรับนะครับ
ใช่นั่นมันโอ้ย
สองคนนี้นี่รู้สึกว่าจะเป็นพี่น้องกันนะแต่ไม่รู้ว่าคนไหนพี่คนไหนน้องนะครับ
มา โอเค
และแม่ของเขานี่น่าจะเป็นอัลมา
ฮะเด็กผู้หญิงตัวเล็กนั่นนะ
เออน่าจะใช่นะหรือเปล่าวะ หรือเปล่าวะ
ไม่รู้ละเก็บบลูทูธก่อนนี่คือบลูทูธ
นี่อะไร USB บลูทูธ
ใช่ฟันสีน้ำเงินครับ
But for her ไม่ใช่เกมแต่ But for her เดี๋ยวนะเราขอ
เดี๋ยวโอเคถึงเวลาตั้งค่าแล้วครับ
<laughs> เพิ่งจะมาตั้งค่ายตอนนี้
เดี๋ยว sound volume ลดแม่งทุกอย่าง
เอา 50% แล้วกัน
โอเค 50% แล้วก็ผมขอปรับเมาส์หน่อยรู้สึกว่าเมาส์มันเร็วมาก
นี่ครับแล้วก็
เมาส์
ในส่วนของซับไตเติลนี่ขาดไม่ได้เลยครับไม่รู้เรื่องเลยครับนะ
ใช่ต้องมี ไม่งั้นไม่รู้เรื่องเอาใจเย็นใจเย็นตั้งค่าอยู่เพราะปกติ
อุ้ย อุ้ยเมาส์ ฮะ
เปิดก็ยังไม่รู้เรื่องอยู่ดีเนี่ย
อ้าว
game setting เดี๋ยวนะ game setting control setting แล้วก็เมาส์ insensitive ลดลงมาเหลือเท่านี้นะครับผมส่วนกราฟิกนะครับรู้สึกว่า
เฮ้ย
frame rate ผมลดไปเยอะเหมือนกันขอปรับลงหน่อยผมจะ very high กูไปไหนเนี่ยคอมกูระดับ 15,000 ปรับให้กูสัก 150,000
เขามั่นใจไงคนไทยทำได้
โอเคแค่นี้แหละไม่ภาพไม่ต้องสูงมากนะครับ
เฮ้ย คลิกขวาแบบ come on come on แบบล้วงไข่
accept accept
ล้วงไข่
accept accept
ขอล้วงไข่นะ
ใจเย็นใจเย็นพี่ มา
ล้วงไข่แบบล้วงไข่
โอเค กด accept ปุ๊บ เมาส์ก็ยังเร็วอยู่ดีครับพี่ <laughs> ขอแป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> เสียเวลาหน่อย
ปรับยังไงก็เร็วนะ
ขอ อ๋อไม่ใช่ผมไม่ได้กด accept โอเคกด accept แล้ว
เฮีย
โอเคเรียบร้อยครับผม
อ่ะ
เข้าที่แล้วมาเรามาลุยกันในเฟีย3นะครับ
วิทยุชุมชนนะครับเนี่ย นะครับ
เปิดจอสอร้อยหน่อยสิว่าตรงไหนไปได้สะดวกบ้างรถไม่ติดอะไรประมาณนี้
แสดงว่าตรงนี้ต้องเรียกประกันแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ชุมชน
ชุมทุย
ชน
ไม่ใช่
อ้าว โอเค เฮ้ยตกใจ
พี่นำดิ พี่นำดิพี่นำดิตกใจอะไรโอ้ออกจะน่ารักบ้องแบ๊ว
ทำไมต้องให้พี่
พี่เป็นพี่พี่ต้องนำ
นำ
<laughs> พี่เป็นพี่พี่ต้องนำครับ
รู้ได้ไงวะ
เดินตามผู้ใหญ่ผีไม่กัดครับเกมเนี้ยจริง
นี่พี่อาจจะเล่นเป็นน้องก็ได้เนี่ย
ๆไม่รู้แหละ เอาเถอะ
นั่นอะไรวะ
หน้าแก่กว่านั่นอะไร
ค ลิกขวา and hold เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยทำไมมีพลังพิเศษ What the fuck
กด control
เอ้าแล้วเข้าไปได้ไงอ่ะ
สิง
พี่สิงได้นี่หว่าอยากสิงได้บ้างพี่เปิดประตูให้ผมหน่อยดิ
ใช่ ทั้งสิงทั้งเสือเอาเปิดไม่ได้เนี่ย
ทำไมอ่ะ
อ้าวนี่หรือเปล่า
โอ้
โอเค
กุญแจไหม ดึงลงมา
ตูเปิดเปล่า
อ้าว แล้วประตูนี้ไม่เปิดไปเปิดประตูนู้นทำไมอ๋อประตูนี้เปิดครับโอเคเราแยกทางกันสักแป๊บนะครับ
อ้าว
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เมื่อกี้เหมือนจะแดกกินข้าวได้ด้วยครับเนี่ย
โอเค อะอะไรกินข้าว
ปิดประตู ต้องเพิ่มระยะเวลาชีวิตนี่หรือเปล่าวะ
อ๋อ
อ้าว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ melee attack นี่ไงฟันแม่งเลย
อันนี้จัดการมันได้ปะเนี่ย
ผมได้ปืนพกกันนะพี่ได้ปืนพกยัง
ปืนพกอ่ะอ้าว ไม่น่าไปยิงมันทิ้งเลย
อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนมันจะรู้ตัวแล้วนะผมได้บวกแล้วว่ะ
อ้าว
ผมได้บวกแล้ว
ยิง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 
แบกแบกแบก
ยิง
โอเคแลมครับแลมเป็ด
เปิดประตูให้ด้วยนะ
เปิดประตูให้ด้วยเหรอตรงนี้จะฟอร์มเป็นตกใจดีไหมเพราะว่าเราเคยแบบ
นี่
เคยเล่นมาแล้วนานมาแล้วครับโอเค
อ้าว
กดปุ๊บอุ้ยตกใจจุงเบยโอเคโอเคตกถือว่าผมตกใจแล้วนะครับ
อ้าว เกิดอะไรกันไอ้อันมานี่ก่อน
อะไร
เปิดประตูให้ก่อน
เดี๋ยวมันเปิดไม่ได้
ประตู เนี่ยอ้าว
ตัวเองอะต้องเปิดเอง
เปิด อ้าว
พี่ต้องเปิดเอง
เดี๋ยว
มันรอผมหน่อยดึงวันเอาสิงเยี่ยมโอ้มีปืนกลน่ะ
ขอ
ทำไมดีจุงเบยอ่ะ
แสดงว่าเพิ่งจะนอนหลับเมื่อกี้
น้ำมันกรนครับผม ทั้งกระโดดกระดก รินด้วย
กระดกแต่คิวถนัดกระดกอย่างอื่นมากกว่า
ไม่ใช่ละกระดกน้ำไงชอบกินแบบ
ปาระเบิด อ้าว
เครื่องดื่มเฮ้ยตรงนี้มีอะไรอะระเบิด yeah
เมื่อกี้ปาระเบิดใส่แบบว่า อร่อยเหาะ
ตุ้มตามตุ้มตามกันเลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวนะเราต้องคนให้ทั่วครับ
เฮ้ยอ้าวกดผิด ออกจากร่างเลย
เดี๋ยว อ้าวเปิดปิดประตูได้นี่หว่า yeah เฮ้ยแล้วเรามาทางถูกไหมเนี่ยพี่
ไหนดิ ถูกแหละแหมเชื่อดิระดับนี้แล้ว
พี่พาหลงทางตลอด
อย่าทำเสียชื่อ
ใช่ อย่าทำเสียชื่ออย่าทำเสียชื่อเปิดประตูเปิดเยี่ยม
อ้าวใครป่วยอ่ะ
ไหนไม่ใช่
อ๋อโอเคประตูนี้
มันบอกว่าให้เตะประตูอ่ะ นี่เตะประตูโอ้ยโทษโทษ
อ้าว
เอาชิดเลย
เดี๋ยวข้างในเล่น
อะไร เล่นอะไรทำไม slow motion
ข้างใน
อ๋อมันต้องเข้าแบบไอ้นี่เข้าไปแบบโหมด slow อ่ะเขาเรียกว่าอะไร bench the door ป่ะ ไม่รู้อะตอนนี้สู้ก่อนแบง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 
เบนซ์เลยพรชิตา
กด control เพื่อ
อ้าว
slow motion ครับ
ชอบกด control ออกทุกทีเลย
แล้ว ถ้าผม slow แล้วพี่จะ slow ด้วยป่ะวะ
เมื่อกี้ก็ slow เหมือนกันนะ
อ๋ออ่ะผมลอง slow ดูปุ๊บปุ๊บปุ๊บ slow ไหม
slow slow slow
โอเค
โอเคคอย support
นี่สาย support ใช่ไหมเนี่ย เพิ่ม
ขอหน่อย ฮึบ
ได้ค่าบ้างไหม เอาเพื่อความสะใจ ดูยูก๊อปปี้โอ๊ยโอ๊ยโทษโทษ <laughs> แล้วพี่ไปสิงใครผมก็ตกใจเลยว่าพวกมัน
<laughs> โอ้ยเลือดจะหมด
ไปแล้ว
ชอบ นึกว่า control มันจะเป็นนั่งไงแล้วชอบกดตลอดเลยพอกดปุ๊บแม่งออกจากล่าง
กด เดี๋ยวค่อยไปปรับเดี๋ยวค่อยไปปรับอีกที เราสามารถ cover ได้โดยการกดตัว Q นะครับผม
ต้องไปซ้อมก่อนถึงจะ cover ได้นะครับ
นั่นมัน cover เต้นครับ
อ๋อ
สามนัดน่าจะตายเฮ้ยเอาปืนมาใช้สิโอ้ยโอ้ยแป๊บแป๊บหนึ่งยังไม่ชินกับการ control
นี่อะไรโอ้โห
กระ สุนเกมนี้น้อยนะ
หลายจอเนี่ยเลือกสักจอไปติดที่บ้าน
โอ้โหแล้วก็ไปยิงที่อย่างนั้นคงจะเอาไปติดได้มันยิงพี่ฟรี
อุ้ย ไปทางไหนวะทางนี้ทางนี้นี่
นั้นไปเขียวแล้ว
เฮ้ยทำไมมืด มืด โลกนี้มันมืดมน
หมดแล้วโอเคระหว่างนี้เราขอ setting แป๊บนะครับผม
เฮ้ยเจอคน
เดี๋ยวนะ key binding key อยู่ไหน
setting อีกแล้วเหรอฮะ
อย่าทำร้ายเรา เดี๋ยวมัน setting ไงวะ control แล้วก็ key binding เจอแล้ว แล้วก็ move and look นั่งเป็น
เห็นนะ
control นะครับ accept แล้วก็ combat อยู่ไหนวะ slow motion แล้วพี่ปรับไปยัง
ยังกำลังปรับ
โอเค
Slow motion
อยู่ในหมวดไหนนะ combat เหรอ
combat นั่ง นั่งนี่อยู่ในไหนวะ
นั่งอยู่ใน move at move slash look ครับ
นั่งอยู่ตรง C ใช่ไหม กดเป็น control
แล้วเอ slow motion อยู่ใน combat มันชื่อว่าอะไรอ่ะ
นี่ไง
เออ นี่คืออะไรครับมัน
อ้าว อยู่ ในนี่อยู่ใน
interact
interaction กดมา C
take cover slow motion โอเคปรับเป็น4เรียบร้อยนะครับผมโอเคตอนนี้นั่งแล้วเรียบร้อยลุกนั่งลุกนั่งได้เรียบร้อย ลุกนั่ง10 ครั้งปฏิบัติ1 2 3 4ไปเถอะ
โอเค หนึ่ง สอง
<laughs> เฮ้ยอะไรอะไร
เอ้ย
พี่เข้าไปดิพี่เข้าไปดิ
ไปก่อนเลยไปก่อนเลยพี่ต้องทำธุระแถวนี้แป๊บหนึ่งอะนะ
โอ้โห เป็นปีที่ดีมากเลยพี่เดินมาด้วยกันหน่อยบรรยากาศเริ่มไม่ดีแล้ว
พี่ก็เป็นผีพี่ยังกลัวตัวเองเลยเนี่ย
<laughs>
นี่อะไรวะ
ไปพี่น้ำพี่ต้องน้ำพี่ถูกแล้ว
Physics Link
Physics Link คืออะไร
ไฟ ขโมยอะไรวะ
มันทำอะไรได้อ่ะเก็บของเหรอ
ดูดวิญญาณ
ดูดวิญญาณ
ดูดดังจวบจวบเอ้ามีปืนเก็บไม่ได้ด้วย
ทำแล้วพี่ใช้ปืนไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ต้องไปสิงร่างคนอื่นเอา
อยากได้ปืนนี้อ่ะโอเคอ๋อมันเป็นปืนเดียวกันมันเป็นกระสุนนะครับ
ไร้ที่อยู่ กระสุนแสดงว่ายังไม่ได้สุนใช่ไหมแค่กระสุน
กระสุนถุยไม่ใช่ครับ
เฮ้ยขอหน่อยนะ ฮึบ
แล้วบูเราไม่มีพลังพิเศษแบบเขา แต่พี่ก็เข้าสิงทหารได้ไง เกมนี้ก็จะไม่มีระบบเลือดเป็นตัวเลขนะครับเป็นแบบหน้าแดงหน้าแดงเขินอายเลย
ใช่เป็นแบบเขิน
เอ้ย
เฮ้ยเก็บปืนได้
คือ สำหรับผมเกมนี้นี่ยิงง่ายมากเลยนะครับ ไม่ยากไม่ยากไม่ยากเท่าไหร่ ยากเท่าแขนอะไรประมาณนี้
เท่าหัว
ยิงมัน ตายหมดข้างบนพี่ข้างบนข้างบน
ขโมยขโมยขโมยโอ้โหโอ้โหแป๊บนึงแป๊บนึง คว้าระเบิดไปแล้ว
บอกว่ายิงง่ายแต่ก็ยิงไม่โดนเว้ย ไม่แน่ใจว่ามันมีระบบล้มให้เพื่อนมาช่วยดึงขึ้นหรือเปล่านั่นไงจริงด้วยพูดไม่ทันขาดคำลงไปแล้วเรียบร้อย
ช่วยไงวะกด E ค้าง
Help me please
ยิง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  ชีดชีดปืนหมดชีด
ไหวไหมพี่ต้องสิงตัวใหม่แล้วแหละ
เดี๋ยว
Get the cover อะไรขอ cover แป๊บหนึ่ง
กด C นี่หว่าโอ้โหเปลี่ยนเองแล้วจำไม่ได้
โอเค
มันอยู่ตรงไหนวะ
ฮึบฮึบ แล้วทำไมเราไม่ใช้ slow motion กันวะมองหน้าทำไมโอ๊ยโอ๊ยเจ็บขอโทษขอโทษผิดไปแล้ว
ขอหาที่อยู่ใหม่ก่อน
<laughs>
มานี่
โดนไล่จากที่ใช่ไหม ไป
เฮ้ยทำไมมันสิงไม่ได้วะ
ลุย สิงดิ อ้าวทำไมสิงไม่ได้พลังหมดเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะเดี๋ยว
เรากำลังแหกคุกกันอยู่ใช่ไหม
สิงอ้าวไม่สิงวะ
อยู่ที่ไหนสักที่ ฮึบ
สิง
พี่ลองเปลี่ยนไปเป็นพวกลีโอบ้างก็ได้
ลีโอแบบ ได้แล้วยิงอัดหน้ายิงอัดหน้ายิง
เยี่ยม
ตายยากสีนี่กันไรสีนี่กันไร
โอ้ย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 อะไรอะไรมาจากไหน ฮึบ โอเค
ต
เคืลียร์นะ
ดตืด
เคลียร์นะเคลียร์นะ
เครียดเลยเนี่ย
เคลียร์
ทำไมกระสุนมีอยู่10 นัดวะ
กระสุน กระสุนเริ่มหมดแล้วเฮ้ยกระสุนมีผมมีตั้ง100 นัดไม่เป็นไรนี่ไงมีให้เก็บเต็มเลย
เก็บ แรมมาก
แล้วสิ่งในตัวนั้นมันสิ่งได้ตลอดเรื่อยๆจนกว่าจะตายปะมีตัวเหี้ยอะไรไหมเนี่ย
มันต้องกินศพเรื่อยๆ
อ๋อมันดูดพลังวิญญาณสินะเดี๋ยวหาที่ cover แป๊บชวบ
แสดงว่าวินเนี่ยแก่แล้ว
ไอ อะไรนะ
วินแก่แล้วใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
วิญญาณ
วินทุย
วิ
ไม่มีมุกอะไรมาสู้แล้วเนี่ยตอนนี้ยิงอย่างเดียวยิงอย่างเดีย
ขึ้นมา
ว
ขอสิงอ้าว
อ้าวขอโทษ
เมื่อกี้มันสิงไม่ได้ไม่รู้เป็นไรแสดงว่า รู้สึกว่าพลังจะไม่พอมั้ง
ตรงนี้มี shotgun อะเปลี่ยนได้ไหมไม่เอา
เฮ้ยตกใจ
อะไรอะไรเจออะไร
ทำไมสิ่งไม่ได้โอเคได้นี่ว่า
สิงได้แล้ว
สิ่งห้า
สิง <laughs> ตอนนี้ผมมี shotgun แล้วครับ
เฮ้ยในนั้นมี ตัวอะไรก็ไม่รู้
ก็ทำอะไร ทำไมมีเลือดนอง ค่อยๆเป็นค่อยไป เดินนำเลยพี่เอ้ยอะไรวิ่งผ่าน
เฮ้ย ไม่รู้เหมือนกันครับณจุดนี้นะครับ
อะไรวิ่ง จุดนี้
โอ้เด้คว้าระเบิดไปแล้ว
ระเบิดขว้างติดที่กันโหน สุดยอด
เฮ้ยขอกินหน่อยเอือไม่ทัน
ทำไมเมื่อกี้ผมเห็นระเบิดมันติดที่กั้นนะพี่หรือผมตาฝาด
ไป ตาฝาดหรือเปล่า
กระสุน เหลือ7นัดเหลือ7นัด
อุปทานหมู่แล้ว
เอาไงเอาไง Son of a bitch เหรอ Son of a bitch เหรออยู่ไหนอยู่ไหนเราช็อตกัน <laughs> เดี๋ยว
อ้าว
สะใจมาอะไรครับเกิดอะไรขึ้นอย่าเสียง
โยนถังเอ้ยข้างหลังข้างหลัง
ตายแล้ว เจอเอ็กคอร์จอมยิงเข้าไปหน่อย
เจ้าตายแล้ว
มีอะไรไหมเดี๋ยวนี้ น่ากลัวนะเนี่ย
เปิดประตู
บรรยากาศ
อุ๊
เฮ้ย เปิดมาก็เจอเลยเฮ้ยทำไมระเบิดแบบนั้นพี่ต้องสิงอย่างน้อยหนึ่งตัวครับ
อ้าว สิงอย่างน้อยหนึ่งตัวมันสิงทีละสองตัวได้ด้วยเหรอ
<laughs> บอกไปงั้นอุ้ยวิ่งมาแบบนี้ไม่กลัวตายเลยสินะ
เฮ้ย ฮึบนั่น เอาซี่เอาซี่เอาซี่
ตายหมดตายหมด
อุ้ย
โอ้เยโอ้เย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวสิ
ใจเย็นใจเย็น
ตาย
ใจเย็นใจเย็น
ยังไหวอยู่ไหม
ไหวอยู่ไหวอยู่
นี่เราแคสมาประมาณ16 นาทีแล้วนะครับ ฮึบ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  กระสุนมีมาเรื่อยๆไม่ต้องกลัวหมดอะไรเราโผล่หน้าออกมาทำไม
Shit
โอ้ยโอ้ย cover แป๊บ พี่เอกยังไหวไหมครับ
ดึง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 ไหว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  ไหวมากเลยณจุดนี้
โอเค
เปลี่ยนปืนก่อน
ปัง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 
shotgun นี้มันยิงสะใจดีเหมือนกันนะ
ใช่เวลายิงระยะใกล้นี่แบบ ก้อนเนี้ยกระเด็น
เนื้อ
ยิงมัน
โอ้โห เลือดแบบ
ยิงมันยิง
เลือดปิ่มปิ่ม
ยังไม่หมด พี่เข้าก่อนดิพี่เข้าก่อนดิ พี่เข้าก่อนดิ
อ้าว
ไม่ตายเหรอนี่เรียบร้อยครับโหระดับนี้เฮ้ย
อันนี้เขาเปิดอะไร
พี่มีกระสุนให้เก็บตรงนี้
เปิด อะไรจะเกิดขึ้น กระสุน โอ้โห
เยี่ยมเลยใช่ไหมล่ะ
แล้วกระสุน shotgun มันมีแม็กเดียวหรือไงวะ
ประตูไม่เปิด
เมื่อกี้ พี่เปิดประตูตรงเนี้ย
ฮะ
มันไปตรงไหนได้
แล้ว ไปตรงไหนได้ ตรงนี้เหรอเยี่ยม
ไม่รู้อ่ะ มีศพ
เราด้วยกำลังวิ่งไป
ลิงศพ มีกระสุนด้วย
นิทาน อะไรตายแล้วพี่
นิทานอะไรเหรอ
นิทานอีศพ
อีศพ โอ้ย
<laughs> เปิดประตู เอาเปิดแล้วดีกว่า
เปิดแล้ว
เฮ้ยระเบิดไป
เฮ้ย
ขอ cover แป๊บรู้สึกตัวเองเจ็บหนักอยู่ตอนนี้
เจ็บหนักขึ้นมาทันที
ใจเย็นนะอย่าเพิ่งยิงเขานะ
อุ้ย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 อย่าพึ่ง
cover ตรงนี้ ไม่ปลอดภัยเลย ความสูงมัน แค่ไข่ตัวเอง
ทำไม มันสิงไม่ได้อีกแล้ววะ พลังไม่พอเหรอ ไม่ได้แล้วเว้ยเฮ้ย
เล่นไหวไหมครับตัวนั้น
ได้อยู่ได้อยู่
โอเค เราต้องฝ่าไปเรื่อยๆ ฮือฮาฮือฮาฮือฮา
เดี๋ยว
วิ่งไปไป
เดลต้า32กำลังมาหาเราอีกแล้ว
ใครมาหาเรานะ
เปิด เดลต้าเดลต้า
อ๋อ
ตาบอกว่ามีของจะให้ก็เลยต้องเดลต้า นะครับ
นั่นมันคนละเดลแล้วครับ
เ
นี่อยู่สมัยแร็กนาร็อกเลยใช่ไหมเนี่ย
ดี๋ยวนี้เขาเดียวกันหมดแล้วยังเดียวอยู่
ดิว
เฮ้ย
<laughs> ทำไมเอ้ยแล้วข้างในคืออะไรอ่ะพี่อยากเข้าไปเก็บอ่ะมันต้องยิงปะ
มีศพอีกแล้ว ในไหนอะ
ยิงก็ไม่ได้อ่ะในนั้นอ่ะพี่เข้าไปดิ
เอามา ก้มเข้าไปก้มเข้าไปก็ได้ไหมเหรอ
เข้าได้ไหม เหรออ้าวเหรอ
<laughs> โอ้ยน่ากลัวว่ะ
มันคืออะไร
มันเป็นตุ๊กตาสีแดง
เก็บแล้วได้อะไร แล้วผมจะปลอดภัยไหมเอาแล้วผมมีปืนเดี๋ยวเดินนำให้แล้วกัน อ้าวแล้วโดดไปตรงนู้นได้ไงวะ
อ่ะเปิด slow motion
ปึ๊บ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร เฮ้ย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 
โอ้ย เฮ้ย
อะไรอะไร พี่เข้าก่อนพี่ไปเลยพี่เข้าเลยไปเลย
ไม่มีไฟฉายเหรอ
กำ
ไฟฉายมีปะเนี่ยอุ้ยไอ้อะไร
โดนอะไร อะไรใจ
ไอ้ถังอะ
โดนอะไร
ถังนี่มันบินถังแม่งบินได้
พูดด้วยเป็นคำเลย
ตีนอะไรวะเนี่ย อ้าว อย่าเพิ่งขำดิโหเนี่ย มาเป็น feeling
ผมก็ต้องเดินตามพี่อ่ะตรงเนี้ยผมมองไม่เห็นทางเพราะพี่มีแสงไฟอ่ะพี่แบบ
อ้าวจริงเหรอ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ลิงศพ
ศพทหารอีกแล้วไม่มีไฟฉายเหรอกดตัว F พี่กดตัว
ไม่เอ้ย
F นี่ไงโถเอ้ยกดตัว F เปิดไฟฉาย
อ้าว
บื้อตั้งนานแล้วไปไหนต่อวะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
เสียงเริ่มแบบไปแล้ว
ไม่รู้เลยอ่ะ
ผมว่าผมไม่ได้หลอนแล้วผมหลอนหน้าพี่เลยตอนนี้
กลัว อ้าวนี่ขวามือเจอแล้วเว้ย
หลอนด้วยอย่าทิ้งไว้คนเดียวดิ ไปเร็วไปเร็วเดินเข้าไปเลย
อี ที่เดิมนี่หว่า
เอา
ไอ้
อะไร
ใครวิ่งผ่านไม่รู้ อ๋อนี่ไงตรงนี้โอเค
เดี๋ยวดูหลังให้ไปเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้ย
บัก
อ้าว
แหลก
อ้าว งงเลย
เดินไปเดินไปเดินไปบรรยากาศเริ่มเอ้ยอะไรอะไรอะไร
อุ้ย
ตัวอะไรวะ
ใครยิงหลังเมื่อกี้
โอ้
เมื่อกี้ปืนลั่นใช่ไหม
ใช่ใช่ขอโทษขอโทษเป็นลั่น
ในนี้มีอะไร ในนี้มีศพอีกแล้วเก็บ
ศพอีกแล้ว เนี่ย เราจะแหกคุกไปด้วยกัน
ฉันพี่น้อง
ระวังตรงนี้ไฟเผา มาอุ้ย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 
โอ้ย
คือบรรยากาศแบบ สุดๆแล้วอะครับน่ากลัวสัตว์ครับ
นี่นะโอ้ย
โอ้โห
วิ่งยา
เด็กเล็กน้อยหนึ่งปันพี่เราต้องวิ่งแล้วล่ะมั้งเนี่ยเฮ้ยแล้วทำไมตัวพี่ทะลุไฟได้
ขอหน่อย มันเป็นสเต็ป
โอเคตรงนี้ปิดไฟฉายได้เฮ้ยมันโวเวอร์แซดแล้วว่ะ อย่ารู้จักกูเลย
สเต็ปซิล
เย่
หลบเหรอหลบ
เย่เย่เย่
หลบเหรอ
มีตรงไหน สาดมันพี่สาดมัน
แอมเฮด มันบอกว่ามันเป็นที่ฮิตมากแบบเป็นเน็ตไอดอล
บอกว่าอะไร ยิงมัน
เฮ้ย rank up
เฮ้ย slow อะไร slow ยิงผ่านกรงเหล็กไม่ได้
เพราะว่ากรงมันเล็กเกินไป
ใช่ไม่ใช่ครับเหล็กครับไม่ใช่เหล็กครับ
<laughs> วิ่งวนทำไมวะเนี่ย
แล้วเราวิ่งวนกันทำไมวะพี่เลี้ยวซ้าย
แล้ววิ่งตามมาด้วยนะ
ไปเลยผม cover บนให้ยังไม่มีปัญหาอะไร เก็ตดับ
โอ้ยหลังโอ้
โอ้ยโอ้โห
โอ้ my god ไม่ใช่ตรงนี้แล้ว มันทะลุไปได้วะ
สาดกระสุนกันอย่างเมามันนะฮะ
อ้าววิ่งทะลุไฟ วิ่งทะลุไฟกันเลยนะครับ
เฮ้ย โอ้โหโอ้โหถ้าไฟจะ burn ขนาดนี้
นี่ไงอ้อมห้องนี่ไงเจอแล้ว
เข้าไปเลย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 
มีแยมแมงมุมด้วย
โอ้
เปิดห้องนี้ปะเนี่ย
ไหนไหน
เปิดออกไปแล้ว slow motion ได้ปะ
ตรงไหนห้องไหน่
นี ห้องนี้
ห้องนี้นะ
เปิดไปแล้ว
3 2 1
ฮึบ slow อย่างรอ
โอ้ชัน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 หมดแล้ว
อ้าวหมดพอดีเอ้ยหลัง
อะไรอะไรแล้วอะไรแล้วดู ระดับนี้ไม่มีพลาด ข้างล่างข้างล่างเยอะเลย
โอ้โห เยอะเลย
ใส่บูครับใส่บูเฮ้ยแรงอัพว่ะ
แรงอัพ
ใช่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ฮึจ้า
เฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงอะไรความ
เออมีตัวอะไรมากินพวกมันเหรอวะ นี่เราต่อสู้กับอะไรอยู่เนี่ยคนหรือสัตว์ประหลาด โอ้แต่พวกมันเยอะมากเลยเฮ้ยเสียงอะไรอีกแล้วใช่ไหมใช่ไหมได้ยินเหมือนกันใช่ไหม
เสียงเอามาหรือเปล่าวะ โอ้โห
เอามานี่แก่ยัง
แก่แล้ว
เหรออ๋อไม่น่าถึงเป็นอัลมา
ใช่
นั่นมันอาม่าครับแก้มุกให้หน่อยโทษ
เอา <laughs>
<laughs> เฮ้ยโดนไล่
แบบ เอามาไงแบบเอาคนแก่อะไรเงี้ย
เอา อ๋อ
เอามานี่เป็น
โอ้สตา
เอามาเป็นถั่วชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่ง
ไม่นะคาสินเสียงดัง
อ้าว
ผมเป็นอะไรไม่รู้อะตอนนี้
เป็นเหมือนกันเฮ้ยรู้สึกว่าโอ้โห
ระเบิดอุ้ย
แผ่นดินแยก
โอ้ โอ้ โอ้
ฮึบ <laughs>
ที่ไหนวะเนี่ย
อ้าวยังไหลอยู่
ไป แบบ โอ้โห
เฮ้ย มาช่วย
พี่ชายหล่อเลยอะ หล่อจังเลยเหรอพี่ชาย
แล้วพี่ชายก็โดนเหล็กเส้นทิ่มตาย
โอ้โหอุ้ยหัวกะโหลก
ซอมบี้ซอมบี้เราอยู่ใน Resident
ฉันให้ชีวิตนาย
ฉัน
ฮะมันสร้างเราด้วยเหรอ
นายต้องกลัวฉัน
ไหนจะกลัวจริงหรือเปล่า
อี
จบ mission กันไปนะโอ้โห
นี่ครับ
ครับสรุปสกอร์นะ
ดู สกอร์ซะก่อนนะครับ นะฮะเป็นสกอร์ที่ tactic
สกอร์ที่
ทำไม tactic 3เองวะ
แท็กติกคืออะไรอ่ะ
เทคนิค tactic การยิงอะไรพวกนี้ยิงแม่นเหรอวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ยิงไป3
Aptitude Aptitude Aptitude
เอ็ด
แล้วก็ มีฟิสิกส์อะไรสักอย่างนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร
ใส่ชิกใส่คิก
<coughs> นะครับผมเป็นว่าเดี๋ยวต่อ
นะครับ
part หน้าแล้วกัน
โอเคครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อี
<laughs>